สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ 24 นะครับเดือน 5 2567 นะครับผมก็อาทิตย์นี้นะครับพี่ๆหุ้นดาวโจนส์เนาะก็ถือว่าเดินดีระดับหนึ่งนะครับผมว่าเดินดีระดับหนึ่งเนาะท่านใดที่ติดตามในแนวทาง หุ้นดาวโจนส์นะครับผมคืนนี้ก็ นะครับก่อนหยุด 2 วันนะครับเสาร์อาทิตย์นั้นหุ้นปิดเนาะท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ สำหรับคลิปล่าสุดนะครับพี่ๆที่ผมลงนะครับคลิปแนวทาง 3 ลาวเนาะลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP เกือบไม่รอดนะครับพี่ๆนะครับเสียงหายนะครับเสียงหายผมอัดคลิปไปสักพักเสียงไม่มีนะครับเสียงแหบๆนะครับผมเนาะก็อย่างที่บอกช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับถ้าเกิดติดขัดยังไงผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ก็แนวทางของเรานะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้เดี๋ยวมารับชมนะครับเสียงอาจจะเบานิดหนึ่งผมต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดเสียงเบาเนาะเพราะว่าพูดดังไม่ได้นะครับพูดดังเสียงหายนะครับ ลาวกาชาดนะครับผมให้3กับ7ไปรูด3ผลที่ออก4 3 3 4 1นะครับใครรูดที่3นะครับเข้าไปที่33นะครับมาสายรูดเนาะ นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับให้0กับ6นะครับผลที่ออก8 6 7 3 5นะครับเน้น68ออก67นะครับพี่ๆ3ตัวก็ผิดเนาะผิดตัวเดียวนะครับ ใครรูดที่6นะครับเข้าไปที่67นะครับมาสายรูด2รอบแล้วนะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับให้3กับ6ผลที่ออก5 2 6 7 8รอบนี้3ไม่มาแต่ว่าใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่6226ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามในรอบดึกด้วยนะครับผม ส่วนในค่ำคืนนี้นะครับชื่นชอบรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะ ลาวกาชาดนะครับพี่ๆคืนแรกของเราคืนนี้เนาะ ลาวกาชาด ผมให้ไปที่เลข2แล้วก็เลข8นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข8 81 83 84 21 23 24 3ตัวนะครับ281นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับพี่ๆดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข2กับเลข6สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2 23 25 27 63 65 69นะครับ3ตัว6 2 5นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ของเราคืนนี้นะครับพี่ๆหุ้นดาวโจนส์ของเราคืนนี้ ผมได้เลข0กับเลข5นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข5นะครับ ก็ ย้ำอีกทีนะครับ ในรอบ นะครับหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆในสูตรเนี่ย5เด่นมากๆเนาะ5เด่นมากๆนะครับใครชื่นชอบตามได้นะครับแล้วก็น้องแอดย้ำว่า น้องแอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะก็คือถ้าเกิดตัวเด่นก็คือน้องแอดบอกว่าเด่นนะครับแต่ไม่รู้จะมาไหมอันนั้นขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ๆสมาชิกที่ชื่นชอบนะครับผมเนาะนะครับ แต่5ในสูตรคำนวณที่ผมคิดได้นั้นเด่นนะครับ ก็ตัวเจาะนะครับ04 07 09นะครับ54 57 59 3ตัวนะครับผม0 5 7นะครับ ก็ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนแล้วก็ค่อยตามนะครับผมเนาะก็ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ